บริษัทระดับเทพ 519 ขอบคุณครับสปอนเซอร์และขอบคุณทุกคน
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ใช่
ที่ร่วม donate ให้กับรายการ
ใช่แล้ว
ครับผม
การ donate ว่าจะ1บาท10บาท100บาท1,000 บาท10,000บาทมีใครไหม donate สัก10,000
ค่ะ โอ้โห โอ้โห เออ
<laughs> การ donate ก็จะทำให้เราได้ไปได้ไกลขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปแบบโอ้โหอยู่กันแบบยาวๆเลย
ขอขอบคุณบริษัทระดับเทพ519ค่ะ
อาจารย์นิติกิจบอกเลยเรื่องตัวเลขนี่เขาสุดจริงๆนะฮะ
ครับผม
ใช่
หลังๆนี่ผมเจออะไรรู้ไหม
อะไร
ดูไพ่ด้วยตัวเลข
อ๋อ
แล้วผม test มาแล้วเอางี้ผมไม่ได้ขายของให้อาจารย์นะแต่ผม
อ่า
test มาแล้ว
นั่นน่ะสิ
ตรงด้วย
โอ้โห
อือฮึ
เพราะว่าเขาจะมีชุดเลขครับที่บอกว่าจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำได้ไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกหรือ
ค่ะ
อ๋อ
อะไรต่างๆนานาเหมือนเราดูไพ่ยิปซีไพ่อะไร
ครับ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันเป็นตัวเลขและคนที่คิดค้นคืออาจารย์นิติกิจเลย
ค่ะ
อ๋อ
โอ้
คุณเอาไป adapt ใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ครับ
เรื่องของการแบบเฮ้ยตัวเลขผมทำไงไหมเวลาผมไปซื้อกาแฟ
ค่ะ อืม
ผมจะดูผมได้เลขอะไรว่าวันเนี้ย
จริงพี่เจเป็นทุกรอบแล้วมีมาดูของหนูด้วยส้มได้เลขอะไรอ่ะ
ครับเป็นครับ และบางทีมันบอกได้ว่าวันนี้เราจะ
ใช่
ครับ
เจอกับอะไรของดีของแท้แน่นอนครับ
ใช่ เพจอ่างทองทูเดย์
ต้องบอกว่าเพจนี้นะคะรวบรวมหลายๆเรื่องราวไว้หมดเลยพี่เจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านลับ้
เช่น โอ
วัดดังวัดมูหรือแม้กระทั่งข่าวสารต่างๆของจังหวัดอ่างทอง
ครับ
เลย
หรือจะไปที่ไหนที่ต้องผ่านอ่างทอง
อ่า ครับ
เออ
คุณก็กดติดตามไว้
see first ด้วยนะต้อง
อ๋อ
see first ด้วยนะ
ถูกต้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะคุณจะได้รู้ว่าคุณแวะเข้าไปเนี่ยจะมีอะไรกินหรือวัดที่สามารถเข้าไปมูได้
ใช่
อ่า เอาอยากไปนอนค้างคืนล่ะ
คือ เอ้าหาโรงแรมได้ไง
อ๋อมีโรงแรมด้วย
ใช่คือเขามีข่าวสารทุกอย่างของอ่างทองเลยพี่
อ๋ อ อืมครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะอัปเดตข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
ครับผม
อยากจะรู้เรื่องชิคๆเรื่องอะไรต่างๆนานาที่จังหวัดอ่างทองเพจอ่างทองทูเดย์
และขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
อยากจะได้วิดีโอ presentation
ครับผม
เออ
องค์กรใหญ่ๆ
เออ
โอ้อยากจะได้เสียงภาคภาษาอังกฤษ
โอ้โห
อ่า
อยากจะได้เสียงที่ได้คุณภาพระดับสตูดิโอ
อินเตอร์ ค่ะ
ครับ
อ้าปากค้างทำได้หมดเลย
ค่ะ
หรือคุณอยากได้วิดีโอแบบแนว cinematic
ค่ะ
ครับ
เล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้ง
ค่ะ
แนวทะแยงจะบ้าเหรอเอาไปทำไม
เฮ้ยทะแยงไม่มี
เพราะนั้นคุณอยากได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นแนวไหนอ้าปากค้างสตูดิโอจัดให้คุณได้หมด
ครับ อ่า
ค่ะ
ทำได้หมด
โทรหาเราที่อ้าปากค้างสตูดิโอครับ
ครับผม
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับกดเลยจ้า ห้องของคุณแพร
อืม อืมห้องนี้หนูรู้สึกถึงพลังงานผู้ชายสองคนอัดแน่นอยู่ในนี้ตรงนี้อ่ะพี่เจ
ผู้ชายสองคนอัดแน่น
ที่เป็นผู้ชายเตี่ยว
ถ้างั้น ขอกล้องมาตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าห้องนี้
ค่อนข้างแคบ
ค่อนข้างแคบครับ
ผู้ชายเตี่ยวแดงกับผู้ชายที่ทรงแบบแก่ๆมวยผมหนวดยาวขาวๆอะค่ะ
อืม ครับ อืม
เสื้อขาวชุดขาวอยู่ในห้องนี้อยู่ตรงบริเวณปลายเตียง
อ่ะ ฮะผมขออนุญาตขึ้นมาบนนี้แล้วกันนะ
ค่ะ
โอเค
อยู่บริเวณปลายเตียงที่พี่เจยืนแถวๆเนี้ย
ยืนอยู่นี่เลยเหรอ
คืออยู่บริเวณในห้องนี้เลยอะค่ะในความรู้สึกหนูอะ
อ่าอ่า
เคยมีความรู้สึกตอนนอนเหมือนแบบว่าเขาจะมองมาที่เรา
อ่า อ๋อ
เหมือนมีคน
อืม
แล้ว
มอง
ใช่เหมือนมีคนมอง
ครับ
จ้องเราตอนนอน
อ่าฮะ
ค่ะ
จ้องเราตอนนอน
แต่ ใช่ค่ะเหมือนมองเรามาแบบเนี้ยพี่
คือเขา อ่า
บางทีก็คือจะหลับส่วนใหญ่จะหลับสนิทแต่ถ้าคืนไหนที่รู้สึกอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราหลับไม่สนิท
คือลักษณะการที่เขาจ้องมองมันรู้สึกถึงความ มองแบบปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
มองแบบไม่ค่อยปลอดภัยพี่
อือฮึ
ใช่แต่พอเหมือนว่าบางทีอยู่ตรงนี้แล้วบางทีก็ได้ยินในห้องน้ำอีกอย่างเงี้ยค่ะเปิดประตูห้องน้ำแต่ว่าไม่ใช่มีใครเปิดประตูแบบข้างล่างเมื่อกี้นะพี่
อืม ครับ
มันจะมีเสียงเปิดห้องน้ำอยู่ช่วงหนึ่งช่วงจังหวะ
คือมันไม่ใช่เสียงลมตึกๆอาๆ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เสียงลมหรือว่าสุญญากาศอะไรแต่เรารู้สึกว่ามีคนทำอะไรอะในห้องน้ำค่ะแล้วถ้าเป็นบางวันก็คือจะรู้สึกเหมือนเขาอะมองเราอยู่
อืม ครับ
แต่แบบไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะก็คือจะจิตตกแล้วก็เหมือนแบบอยู่ไม่ได้แบบเครียด
อืม อือฮึ
แต่พอเป็นตอนนี้มันเหมือนมันดีขึ้นพี่เหมือนพอรู้ปุ๊บก็คือปล่อยไปแต่บางคืนก็อาจจะมีแบบหลับไม่สนิท
อือฮึ ครับ
กับบางครั้งอ่ะมันจะมีเสียงเคาะกระจกอยู่บ้าง
ครับ
เนี่ยครับนานๆที
เคาะกระจกเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คือเราได้ยินเสียงเคาะกระจกเลย
ใช่ครับวันนี้เลย
เหรอ วันไหน
วันเนี้ยครับตอนผมนั่งทำงานอยู่
วันนี้
มีเสียงเคาะแบบกระจกแบบ เงี้ย
มันคือกระจกห้องนี้หรือห้องนู้น
เป็นห้องผมครับแต่ปกติมันไม่เคยโดนเคาะไง
เราปฏิบัติมานานหรือยัง
ก็ พร้อมกันก็นานแล้วก็ประมาณ
แต่ มีไปก่อนนะประมาณ 3 ปี
แต่ไป คือไป เรียกว่าไงดีปฏิบัติอะไปปฏิบัติพร้อมๆกันประมาณ 3 ปีแต่ว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่
ครับ อืม
การฝึกครั้งสุดท้ายที่ผมจะไปไกลกว่าเขา
ครับ อืม
ขั้นหนึ่ง คือสุดท้ายที่บอกว่าไปนั่งในสุสาน
อะฮะในป่าช้า
ครับ ครับอันนั้นคือผมอาจจะไปนั่งคนเดียว
อืม ครับ
ตั้งแต่2 ทุ่มยันตี 4
อือฮึอือฮึ
ก็นั่งแล้วก็เดินเดินจงกรมนั่งเดินจงกรมคนเดียวก็คือทิ้งไว้เลยคนเดียวก็คือตรงนั้นนะครับที่ผมจะไปปฏิบัติเยอะกว่าไกลกว่าเขา
ครับ อือฮึ สองคนนี้เขาเป็นใครเขามาเอาอะไร
รู้สึกถึงผู้ชายสองคนนี้ที่เขาพยายามที่จะจ้องคุณจ้องเล่นงานอันนี้คือคำที่หนูเห็นนะจ้องจะเล่นงานคุณแพร ให้มีปัญหากับคุณโจ้และคุณแม่เพื่อที่จะได้กลับไปยึดถือหรือปฏิบัติหรือกลับไป
ทำไมทำไมทำไม
ค่ะ
พึ่งพา
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันมี feel นี้เหรอ
จริงค่ะ มีค่ะตรงเลยค่ะ
เขาเลย
ฮะ
เพราะว่า
ทั้งสองที่ครับ
ที่บอก
ทั้งสองที่
ค่ะเพราะว่าคือตอนหักดิบออกมาใช่ไหมคะ
อืม
ทีเนี้ยพอที่ติดตอนเนี้ยคือเรื่องงานพอไปปฏิบัติธรรมมันแค่เหมือนเริ่มสุขเหมือนโดนกระทืบแล้วค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาหายใจอะ
อืม อืมอืม
พี่แต่ตอนเนี้ยเรื่องงานมันก็ยังไม่ได้แบบ คือมันใช่ดีขนาดนั้นมันเหมือนแค่ประคองประคอง
ดีขนาดนั้น
อืม
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยังไม่ค่อยโอเค
อืม
ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาก่อนหน้านั้นน่ะเขาต้องการให้เรากลับไปเพราะอันนี้ดึงออกมันเหมือนเป็น step พี่คือโจ้ดึงแพรออกใช่ไหมคะแล้วแพรก็พยายามไปกู้แม่กลับมา
อืม
ทีเนี้ยด้วยความแค้นของเขาคือเหมือนเขา เสียเหยื่อที่เขาต้องการไปเขาก็เลยเหมือนพยายามที่ทำให้ชีวิตเราตกต่ำในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของงานอย่างที่บอกพี่ไปตอนแรกๆว่าประมาณ8ปีเลยไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือทำอะไรหรือใครเห็นก็จะไม่ชอบหน้ามันก็เป็นแบบนี้มีพลังงานแบบนี้ที่ทำให้เราติด8ปีทำธุรกิจไม่ได้
อืม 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 อืม
แล้วเหมือนเขาต้องการทำให้ชีวิตเราตกต่ำด้วยการที่ถ้าเราแย่เมื่อไหร่เดี๋ยวเราทนไม่ไหวเรากลับไปหาเขา
อืม
แต่แพรเลือกกลับไปปฏิบัติธรรมในขณะที่ลูกศิษย์คนอื่นๆน่ะที่เขาเคยถอยไปอยู่ที่วัดไปปฏิบัติธรรมที่วัดแต่สุดท้ายพอชีวิตแย่อันนี้คือที่เราฟังจากตอนที่แม่อยู่ตำหนักทรงนะคะ
อืม
คือเขาจะกลับไปค่ะเหมือนพอเขาออกมาประมาณสัก6ครึ่งปีปีหนึ่งแล้วชีวิตเขาแย่ต่อให้ไปอยู่ที่วัดเขาก็จะมาพูดเป็นยังไงล่ะไปอยู่วัดก็ไม่ได้ดีขึ้นเห็นไหมว่าถ้ากลับมาที่นี่ก็ดีไปตั้งนานแล้ว
อืม อืม
สุดท้ายพอลูกศิษย์คนนี้กลับไปนะคะเขาก็เหมือนใช้งานแบบว่าทำความสะอาดตำหนักนู่นนี่นั่นอะไรสุดท้ายก็คือส่วนใหญ่ก็กลับไปตายรัง
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ตำหนักแล้วออกไปชีวิตก็จะแย่สุดท้ายเขาก็จะอยากให้กลับมาอยู่ที่เขาอยู่ดี
อืม
แต่ของแพรเนี่ยเลือกในการที่จะดื้อด้านมากกว่าพี่
อืม
ดื้อด้านคือแบบเฮ้ยไม่กลับคือรู้ว่าเป็นเขานะรู้ว่าเราแย่แต่เราจะฝืนโดยการที่เราอยากจะไปปฏิบัติแล้วหลุดพ้นด้วยตัวเองแล้วก็เลือกที่จะแผ่บุญให้เขาตอนแรกอะเวลาไปทำบุญจะมีแต่ความแค้นพี่เจแบบเหมือนสาปแช่งเขาอะ
ครับ อืมอืมอืม
แบบเขาทำครอบครัวเราขนาดนี้บ้านไฟไหม้เราแตกกับแม่นู่นนี่นั่นมีปัญหาแล้วเขาจะใช่เลยอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่า
อืม
ช่วงนั้นเรากับเนี่ยทะเลาะกันหมดเลย
อืม
คือเขาจะทำให้เราแตกกันหมดจนไม่เหลือใครเราให้เรากลับไป
แต่เขาไม่เล่นที่คุณแม่ ไม่รู้ทำไมแต่เขามาเล่นที่คุณแพร
อืม
เขามาจ้องมาเฝ้า มาคอยที่จะ ทำให้เราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจกลับไปอ่ะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่หนูสื่อได้นะ
อืมเขาพยายามทำอยู่
ค่ะ เขาพยายาม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าคือมันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรากับครอบครัวพยายามจะแตกกันอีกเราซึ่งก็เลยเปิดใจกับคุณแม่ตรงๆเมื่อประมาณ 2-3 วันบอกว่า
อืม อืม ครับ
เรารู้สึกว่าเรามีพลังงานอะไรที่จะทำให้ครอบครัวแตกแยกกันให้เราพยายามรวมสติกันไว้เพราะเราเหลือกันอยู่แค่นี้แล้วก็เหมือนเรารู้ว่าเรามีศัตรูอยู่ในที่มืดถึงบอกว่าอยากให้รายการช่วยเพราะเรารู้ว่ามันมีหลายๆที่
อืมอืม ครับ อืม อืม
ค่ะซึ่งอยากจะแก้เพราะว่ามันติดเรื่องงานมานานมากๆเลยพี่จนถึงตอนนี้เพิ่งลืมตาอ้าปากได้ดีกว่า
ครับ อ่ะมาถึงเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนาะ
ค่ะ
คือ ดวงวิญญาณต่างๆที่เราเห็นเนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเจอหลายๆดวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญาติเราไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณที่ตามมาจากป่าช้าบ้างตามมาจากสถานที่ปฏิบัติธรรมบ้าง
อืม <coughs> อืม ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันเห็นง่ายๆว่า จิตคุณเริ่ม ดีขึ้น
มีพลังงานให้เขา
มีพลังงานที่เขาต้องการที่จะมาพึ่งพาแต่ครั้นี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่เขาต้องการพึ่งพาเนี่ยเขาก็เห็นความสว่างของคุณเนาะ
พึ่งพา ค่ะ
คุณพอนั้นคุณก็ให้เขาคุณก็ให้เขาก็เป็นไปได้ที่เขาต้องการที่จะตามกลับมาเอาไม่คำว่าเป็นไปได้หรอก
ใช่ค่ะ ก็ตามนั่นแหละ
มันตามนั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เหมือนคนที่บอกว่าสวดบทหลวงปู่ดู
ค่ะ
แล้วทำไมผีถึงตามกลับมาสวดบทมหาจักรพรรดิ
อา เออ
เพราะ จิตใจคุณมันอยู่ในช่วงที่เขาสามารถรับบุญจากคุณได้
ใช่
คราวนี้สิ่งที่คุณปฏิบัติมาทั้งหมดไม่ผิด
ถูกต้องแล้ว
แต่ถ้าคุณมีสติในทุกๆอย่างคุณไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคุณจะบอกว่า อ๋อมันมีอยู่แค่นี้เอง
อืม
นึกออกไหมบางคนน่ะ ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องไปฝึกจนรู้ว่าอ๋อมันมีอยู่แค่นี้แต่บางคนถ้าเขาจับชนตับต้นชนปลายไม่เกิดปัญหา1
ค่ะ
2 3 4เขาก็อาจจะรู้โป๊ะเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละคนทำบุญมาต่างกัน
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องราวของทั้งคุณแม่คุณแพร คุณโจ้
อืม
จะต้องแก้ไขยังไง
ที่ส้มสื่อได้อะพี่เจส้ม
เพราะว่ามันเดี๋ยวผมโทษทีนะเพราะว่ามันมีดวงวิญญาณที่อันตรายที่ไม่ใช่ดวงวิญญาณที่ตามมาขอบุญ
ค่ะ ใช่
ดวงวิญญาณที่อันตรายอยู่2ดวงที่ ถูกส่งมาจากสำนัก
ใช่ค่ะ
นั้น
ใช่ค่ะ คือที่ส้มสื่อได้อะส้มรู้สึกว่าโดยเฉพาะคุณแม่กับคุณแพรเนี่ย ผูกพันกับอยุธยา
อุ้ย
แล้วก็ส้มเห็นวัดพนัญเชิงและเห็นหลวงพ่อโต หนูใช้คำว่าหลวงพ่อโตถูกต้องแล้วเนาะหลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิง
ครับ
ถ้าคุณแพรคุณแม่คุณโจ้ไปถวายดอกไม้ธูปเทียน
อืม
ไปถวายข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบอะค่ะ
อืม
ที่นั่น
อือฮึ
ประจำทุกเดือนนะ
ครับ
ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเดือนละกระสอบสองกระสอบสามกระสอบแล้วแต่กำลังศรัทธา
อืม ครับ
แล้วไปนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่นั่นหน่อยไปเสริมสร้างพลังงานดีๆให้ตัวเองนิดนึงไปสร้างจิตตานุภาพที่มันแข็งแรงที่นั่นเอาหนูใช้คำว่าเนื้อนาบุญอะ
ครับ อือฮึ ครับ
เอาสถานที่ที่เป็นเนื้อนาบุญของเราอะเสริมกำลังให้ตัวเรานิดนึงอะ
อืม ครับ อืม
มันจะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของศักยภาพแล้วก็จิตตานุภาพมันจะทำให้ดวงวิญญาณที่เขาตามเราไม่ว่าจะจากป่าช้าจากวัด
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นดวงวิญญาณไหนๆก็ตามหรืออาจจะเป็นจากตำหนักสำนักต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีอิทธิพลกับเราน้อยได้น้อยลงแล้วที่สำคัญคือเขาอาจจะรบกวนอะไรเราไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
อืม ครับ พอคุณบอกเรื่องของว่าเราจะต้องไปแก้ที่อยุธยา
ค่ะ
คุณมีความสัมพันธ์อะไรกับอยุธยาที่คุณส้มบอกไหม
ค่ะช่วงก่อนที่จะกู้แม่ออกมาได้เนี่ยคือเราสองคนจะไปอยุธยาบ่อยมากก็จะมีเราก็จะไปวัด
อืม
พิชัยสงคราม
อืมวัดวิชัยสงคราม
ที่มีวัดพระเจ้าตาก
อาๆ
วัดนั้นน่ะ ไปตั้งจิตอธิษฐานคือไปถึงอ่ะวัดใกล้จะปิดแล้วนะพี่คือมันจะประมาณ 5
อืมโอ้ใกล้ 5 โมงจะปิดประตูแบบประตูก็คือเขาคือคนในวัดอะเขาก็ปิดหน้าต่างหมดแล้ว
เกือบ 5 โมง
อืม
เหลือปิดประตูแค่นั้นก็เลยไปนั่งแบบขอเป็น
อือฮึ
แบบเอาน้ำมนต์ไปขอนั่งสมาธิแป๊บหนึ่งอะไร
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีป้าอยู่คนหนึ่งที่เขาดูแลอยู่ตรงจุดตรงนั้นนะคะ
อือฮึ
อืมๆๆ
แล้วเขาบอกเออไหว้ได้เลยลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไหว้ได้อยู่ทีนี้ก็เลยเล่าให้ป้าเขาฟัง
อือฮึ
คร่าวๆว่าแม่เหมือนโดนของมาอะไรอย่างเงี้ยอยากช่วยแม่ป้าเขาก็เลยแบบไปเอาสายสิญจน์พันยักษ์ของวัดพิชัยอะ
อือฮึ
ครับ
มาให้
อืม
คือมาให้ติดตัวไว้ก็เหมือนไปตัดมาให้เลย
ครับ
เสร็จปุ๊บตอนไปตั้งจิตอธิษฐานนะคะที่วัดพิชัยในโบสถ์
อือฮึ อืม
แล้วก็บอกว่าก็เหมือน เล่าให้ท่านฟังว่าแม่เราเจออะไรแล้วก็อยากให้
อือฮึ
อืม
แม่เราหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีขอให้ท่านดลใจให้แม่เนี่ยหลุดออกมาให้เราช่วยแม่สำเร็จคืออธิษฐานไว้แบบนี้พอ
อืม
ค่ะ
ลุกขึ้นมาค่ะพอกราบท่านเสร็จในโบสถ์ลุกขึ้นมาแล้วคุยกับป้าพอป้าไปหยิบสายสิญจน์มาให้ในช่วงจังหวะที่เรากราบพระเสร็จปรากฏว่าพวงมาลัยที่มันอยู่บนพานพวงใหญ่เนี่ยหล่นตึบลงมา
อืม
หล่นลงมาโดยที่มันไม่มีลมอ่ะพี่เพราะเขาปิดประตูแบบหมดแล้วอ่ะ
ครับ
เหมือนเราก็เลยเรารู้สึกว่าคือสิ่งที่เราขอท่านไปเหมือนแบบว่าท่านรับรู้
อืม
สุดท้ายแล้วก็คือช่วยแม่ได้สำเร็จจริงๆ
อืมปัญหาหนักหลักๆเลยที่บ้านเนี่ยคือเรื่องของการทะเลาะกัน ถูกไหมครับตอนนี้ใช้คำว่าแตกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แตกเลยค่ะ ก็เริ่มจากการทะเลาะกันแต่ว่าที่แตกเลยก็คือเป็นคนเป็นน้องเนี่ยค่ะ
น้องสาว
ใช่ค่ะ
อืม
จากที่เคยคุยกันพี่คุยกันแบบปกติดีแต่มันก็กลายเป็นว่ามันมีเรื่องที่ผิดใจจนไปเลย
อืม ครับ อือฮึน้องโทษทีอาว่าไงนะ
ก็คือ ค่ะก็คือเหมือนคุยกันอยู่ดีๆแล้วก็แค่มีเรื่องเล็กน้อยเข้ามาปุ๊บอะทำให้เขาคิดไปอีกมุมแล้วก็ เขาก็แตกไปเลยเหมือนไม่อยากคุยกับเราแล้วก็มีเอฟเฟกต์กับเราไปเลย
ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณแม่เกิดขึ้นกับเราที่ไปตำหนักเขาได้ไปด้วยไหม
ไปด้วยค่ะแต่ไม่บ่อย
เขาก็คือหนึ่งในการที่ผจญไปกับพวกเรา
ใช่ก็ผจญภัยไป
อือฮึ
ก็ไปด้วยกันค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าสองคนกับคุณแม่จะไปบ่อยกว่า
อือฮึ
ค่ะแต่น้องสาวนี่คือนานๆ
อืมๆน้องสาวไปที่อื่นบ้างไหมครับ
ทีค่ะ ไปที่อื่นบ้างไหม ถ้าไปด้วยกันก็คือส่วนใหญ่จะไปด้วยกันทั้งที่
อืม
สำนักที่ นนทบุรีแล้วก็สำนักที่ราชบุรี
ครับ
ค่ะ
โอเคเราอาจจะไม่พูดถึงเขาแล้วกันเนาะเขาอาจจะไม่ชอบที่จะให้เราพูดถึงแต่ทั้งหมดทั้งมวลเอางี้แล้วกันครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
มันเกิดขึ้นจากกรรมของเราทั้งหมดแหละ
อืม
ที่เรามาเจอกันวันนี้ที่เรามามีปัญหากันวันนี้แต่วันนี้ถ้าเรารู้ว่าปัญหามันคืออะไร
ค่ะ
กรรมมันคืออะไรคุณหาเครื่องมือสักหนึ่งเครื่อง
อืม
คุณปฏิบัติมาแล้วนี่ หาเครื่องมือสักหนึ่งเครื่องตัวคุณอาจจะทำได้ แต่ผมเชื่อว่าน้องคุณอาจจะแอบมาดูแล้วกัน
อืม
เนาะ เขาก็ต้องพยายามทำให้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่แม่คุณจะทำคือ อโหสิกรรมกู้แม่มาแล้ว กู้ภรรยามาแล้ว กู้คุณแม่มาแล้ว อีกหนึ่งท่านครับ
ค่ะ
ที่เราพูดถึงคุณเห็นผู้หญิง
ค่ะ
กับเด็ก
ใช่ค่ะ
ที่ บริเวณด้านนี้
ใช่ค่ะบริเวณที่คุณพ่อนอนอยู่
คุณคิดว่ามีอะไรเกี่ยวพันกับคุณพ่อไหมครับ
ก็ไม่แน่นะพี่
อือฮึ
เพราะว่าหนูยังไม่เห็นผู้หญิงกับเด็กคือที่ตอนแรกบอกว่าเหมือนจะใช่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
แต่สุดท้ายหนูรู้สึกว่า แต่เด็กไปไหนอะ
อืม
มันเหมือนแบบ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเลยคือพลังงานของผู้หญิงกับเด็กเนี่ย
อือฮึ อืม
เขารอคอย
อืม
เขาไม่ได้มาดีนะแต่เขาก็ไม่ได้
ครับ
ตั้งใจ
อืม
ที่จะทำอะไรไม่ดีแต่หนูรู้สึกว่าดวงวิญญาณสองดวงนี้เขาต้องการขอความช่วยเหลือด้วยบางอย่าง
อืม คุณถามใครก็ได้ คุณพ่อตอนนี้เป็นอะไร
หมายถึงป่วยเหรอคะ
อืม
พ่อมีอาการเกี่ยวกับสมองหรือท้ายทอยไหมคะ
ที่สมองใช่ไหมคะ เขาเคยมีเขาเรียกว่าปวดหัวแล้วก็วูบ
อืม
ตั้งแต่ตั้งนานแล้วเขาจะชอบแบบวูบ
อือฮึ
แล้วก็ปวดหัวอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วพ่อมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับมะเร็งไหมคะ
ก็มี มีค่ะ
อืม
ตอนนี้พ่อเป็นอยู่ค่ะมะเร็งลำไส้ระยะ3
ไม่รู้ว่าตรงไหนแต่หนูเห็นและได้ยินมาสองโรคนี้คือเกี่ยวกับสมองบริเวณท้ายทอย
อือฮึ ครับ
แล้วก็หนักคอบ่าไหล่แล้วก็
อืม
มะเร็ง หนูเห็นสองโรค
เอาง่ายๆ คุณพ่อทานยา ระงับอยู่
ใช่ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
ณเวลานี้นะครับ
ค่ะ
โอเค
ระงับมะเร็ง
กู้มาแล้วคราวนี้เหลือคุณพ่อถ้าเราจะ บอกว่าเรื่องของคุณพ่อเนี่ย เกี่ยวพันกับที่ที่หนึ่งครับ ก็คือ ราชบุรี สถานที่ที่คุณเห็น
ค่ะ
ดวงวิญญาณทั้งสองดวงที่จ้องคุณแพรอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็มาจากราชบุรีทั้งหมด
ราชบุรี อ่า
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราตัดเรื่อง ตรงนนทบุรีไปแล้วนะ
นนทบุรีอ่า
ฮะมาจากราชบุรีทั้งหมด
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องที่จะเกี่ยวพันต่อกันที่ราชบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปช่วยคุณพ่อ เราต้องไปที่ราชบุรี ได้หรือเปล่าไม่รู้ ได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
ที่บ้านใช่ไหม
ที่ราชบุรีที่บ้าน
บ้านที่คุณพ่ออยู่
อืม
อ๋อ
ได้ไหม
บ้านที่คุณพ่ออยู่ คือตอนนี้คุณพ่ออาศัยอยู่ในบ้านของ
พ่อไม่ได้แบบอยู่บ้านตัวเองเขาอาศัยบ้านน้องใช่ปะ
อืม
ใช่อาศัยบ้านน้อง
บ้านน้อง บ้าน
อันนี้ยากที่สุดเลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่า
แต่กำลังคิด
น่าจะยากที่สุดเลย
หาทางเพราะมันเป็นบ้านของเขาที่พ่อเราอาศัยอยู่อะพี่เจ
ต้องลองหา
และเป็นบ้านที่เราคิดว่าน่าจะโดนจากตรงนั้น
ใช่ค่ะ
อุ้ย
น่าจะมีส่วนที่พ่อโดนด้วย
แล้วเราคิดว่าคุณพ่อโดนจากตรงนั้น
ใช่ค่ะ
และตรงนั้นเกี่ยวพันกับ สำนักที่ราชบุรี
ค่ะเพราะว่าบ้านคุณพ่อกับตำหนักทรงที่ราชบุรีอยู่ใกล้กันค่ะพี่
อุ้ย นี่เราจะไป ทลายวงเขาหรือเปล่า
ลงคองูเห่าเลยนะเขาทำเสือหรือเปล่า
เอางี้แล้วกันครับทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวขอ ประสานก่อนแล้วกันว่าเราจะเข้าไปหรือไปทำอะไรตรงไหนยังไงหรือไปสืบตรงไหนยังไงได้ในพื้นที่ราชบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจอกันในครั้งหน้าแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ก็ลองไปแก้ในสิ่งที่บอกแล้วกันนะครับผมอันนี้เราแก้ได้ไหม
ก็แก้ได้แต่มันก็ไม่ได้ 100%
อือฮึ
เพราะมันไม่เหมือนกับการทำบ้านใหม่
ครับผม
ที่ถูกวางไว้อยู่แล้ว
อือฮึ
อันนี้เป็นบ้านที่เขาทำอยู่แล้วมันก็ได้เขาเรียกว่าการแก้คือการ
อืม
ลดการปะทะแค่นั้นเองพี่เจ
ครับผมการจะลดการปะทะของบ้านหลังนี้ที่ใหญ่ที่สุดเลยคือเรื่องอะไร
ฝั่งเสือ
ครับผม
นั่นแหละฮะ
ต้องเอาออกเหรอ
คือถ้าไม่ออกก็ต้องทำให้มันเป็น ปิดบางส่วน
อืม
ที่ไม่ต้องให้เขาเกิดปฏิกิริยากับคนในบ้าน
ครับผมเอางี้นะครับสิ่งหนึ่งเนี่ย ห้องเนี้ยที่เกิดขึ้นมาเราสร้างไว้แต่แรกแล้ว ตอนนั้นเนี่ยมีใครอยู่ไหม
ตอนนั้น
ตอนนั้นไม่มีค่ะห้องล็อกดาวน์ไม่มีใครอยู่จะเป็นห้องพระ
ไม่มีครับไม่มีใครอยู่
ครับผม
ที่แม่จะไปสวดมนต์
และสิ่งหนึ่งที่คุณพูดกับผมผมยังจำได้เลยว่า หลังจากพ่อเข้ามา เกิดอะไร
ก็
ก็มัน
เกิดปัญหา
เกิดการทะเลาะ
เกิดปัญหา
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณกำลังทำให้เสือขยับอยู่
ค่ะ
อืมเพราะว่ามันมีคนอยู่
จากที่มันนิ่งๆอยู่
อ่า
ต่อให้มันเป็นเสือตะปบก็เถอะมันไม่มีพลังงานใช่ไหมอาจารย์โอ
ใช่ตอนนี้คือไปปลุกเขาแล้วไง
อืม
ปลุกเขาแล้วเขาก็ตื่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
จริงๆฝั่งเสือเนี่ยคือมันเป็นเรื่องใหญ่พี่เจ
ครับ
ถ้าแก้ได้ก็แก้จะดีกว่า
อืม
ส่วนตรงอื่นๆเลยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยังเบาอยู่
ครับ
เราสามารถ ขยับขยายได้
อืม
ใช้อะไรบังได้ปิดได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฟ เราก็สามารถขยับได้หนีได้
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าจะเป็นรูปเราก็เอาออกได้
ครับเอาออกได้ อืม
ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย
ครับผม
ปัญหาใหญ่คือชัยภูมิที่มันอยู่รอบบ้าน
อืม ด้วยความที่คุณโจ้ เคยเปิดไพ่
ครับ
แล้วไพ่มันบอกหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้ เรื่องราวของคุณพ่อที่เราอาจจะได้ไปที่ราชบุรีเนี่ย
ค่ะ
ผมลองถามไพ่ได้ไหม
อืม
ได้
ในความเป็นคุณนะ เราจะช่วยพ่อได้ไหม ปฏิบัติการกู้พ่อครับ
อืม
อืม
ลองให้
ให้กล้องดูหน่อย
กล้องดูครับ
ผมถือว่ามันก็ เรียกว่าไงดีมีโอกาสยังมีโอกาสเรียกว่ายังมีโอกาสอยู่สำหรับผมนะอันนี้ผม คือวิธีอ่านไพ่ผมอาจจะแบบเป็นของตัวเองแล้วกันผมจะไม่ค่อย
อืมอืม
แต่สำหรับผมคือมันถือว่ามันเป็น ยังมีโอกาสที่จะสามารถทำให้สำเร็จ ได้อยู่ในมุมของผม
ครับ
แต่ว่าโอกาสนั้นมันก็ต้องในมุมผมคือมัน เป็นไปได้แต่ก็ต้องคว้าไว้เพราะมัน
อือฮึ
เรียกว่าไงดีมันมีโอกาสที่มันยัง หลุดลอยไปได้อยู่
ครับ
มันยังมีทั้งที่สำเร็จและหลุดลอยได้อยู่มันยังมีเมฆของมันอยู่
อือฮึ ครับ
ความหวังความหวัง
มันมีครับ
อืมมันมีความหวัง
เขาเรียกความหวัง
อืม
มันได้แน่แต่มันได้ถ้ามีโอกาสสำเร็จไหมมีแต่ว่าเราก็ต้องคว้ามันให้
แล้วก็ต้องพยายามนิดนึงเนาะ
มันดี เพราะว่ามันค่อนข้างที่แปรเปลี่ยนได้เยอะอยู่เหมือนกันเพราะ
อือฮึ
อืม
มันมีน้ำอยู่ด้วยเพราะมัน
ครับ
ไม่นิ่ง
อย่างที่ผมบอกคุณเห็นจุดเตือนหลายๆอย่าง เนาะรวมทั้งจุดที่มีโอกาสของเราด้วย เราก็ต้องลุยจะกู้ไหมกู้พ่อไหม
กู้ค่ะ
กู้อยู่แล้ว
กู้นะ
กู้ค่ะอยากช่วยพ่อค่ะพี่
กู้อยู่แล้ว
ผมเชื่อว่าความตั้งใจความที่เรามุ่งมั่นเนาะจิตใจเข้มแข็งยังไงก็ ทำได้
ค่ะ
เดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันว่าเราจะได้ไปที่นู่นหรือเปล่า
เออ
กันอีกทีนะครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคฝากไว้ก่อนสั้นๆครับ
ที่หลักๆเลย อยากมูก็มูให้พอดีพอดีอย่ามูเยอะเกินไปจนเสียเงินเสียทองแล้วไปหลง
อืม
แล้วก็เขาเรียกอะไรไปงมงายจนเกินไป
ค่ะ
ครับผม
ต้องระวังนะนิดหนึ่ง
ครับ
ก็ฝากเรื่องนี้ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยรู้สึกขาดศรัทธาในตัวเองจังเลยหรือรู้สึกว่าต้องการที่พึ่งจังเลยอะค่ะ
อืม อืม
การพึ่งพาตัวเองดีที่สุดทางสายกลางดีที่สุดนะคะอย่าไปคิดพึ่งคนอื่นหรือยืมจมูกคนอื่นเนี่ยหายใจจนเราลืมที่จะมองแล้วก็รู้ว่าตัวเราเองก็มีจมูกในการหายใจค่ะ
นะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณเอศักดาคมฮัลโหลโซล่า
บริษัทระดับเทพ519เพจอ่างทองทูเดย์และอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ